นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีคาราพระกระหันต์ตามมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาบัดนี้ มาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี่ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี่ง่ายไม่ยากคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยลงตรงหลับตาเนกบริกรรมภาวนาพุทโธท,ทุกลมหายใจเข้าออกชั่วคณะที่เราฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนานี้ให้ตั้งสัตว์อธิฐานใจของตนลงไปว่าเวลานี้เราจะไม่คิดไปในที่ใดๆ จะรวมจิตใจเข้ามาเป็นการปฏิบัติบูชาภายในให้มีสติความระลึกได้อยู่เสมอผู้ภาวนาทั้งหลายถ้าขาดสติขาดสติสัมปชัญญะและ้วจิตใจเลื่อนลอยเมื่อมีสติสมาธิก็ตั้งลงไปได้เมื่อ สมาธิตั้งมั่นแล้วปัญญาก็เกิดเมื่อปัญญาเกิดเต็มที่แล้วยานอันวิเศษละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปก็เกิดขึ้นจึงจะได้ประหัตประหารมารกิเลสทั้งหลายแหลในไตรโลกกระธาบนี้ให้จบลงไปเสียทีขณะนี้เวลานี้ ตัวเราทุกคนได้เข้าสู่นั่งสมาธิภาวนาในทางรูปร่างกายและสถานที่เรานั่งก็เรียกว่าเป็นสถานที่หนักแน่นมั่นคงท่านให้ชื่อว่าถ้ำคูหาถ้ำคูหาถ้ำผาปล่องถ้ำผาปล่องนี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเกิดมามีขึ้นเดี๋ยวนี้เวลานี้ ที่เราเห็นก็าหามีได้ทำผาปลองนี้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ตั้งฟ้าตั้งแผ่นดินแผ่นดินที่เราอาศัยนี่เกิดเมื่อใดทำผาปลองเขาเกิดมาตั้งแต่นั้นแล้วก็เป็นที่รับรองพุทธสาวกในทางพุทธศาสนามาแล้วหลายชุดหลายล่าวตั้งแต่พระพุทธเจ้าคูกุสันโทมาตัด พระพุทธเจ้าโกนาคมามโนมาตัดพระเจ้ากัตสโปมาตัดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมโมคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายที่เราได้มาปฏิบัติบูชาดีก็คือว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นก่อนที่พระองค์จะดับขันเข้าสู่นาดูาน ก็ได้ปดิษฐานพุทธศาสตร์สวัสนาไว้ในโลกหลังจากพระองค์นิพพานไปแล้วห้าพันปีศาสนาของพระองค์จึงจะหมดไปสิ้นไปในโลกวัดนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่าปล่อยจิตใจให้ฟุ้งซ่านลำคาญไปในที่ต่างๆ จองรวมจิตใจเข้าไปทุกลมหายใจเข้าออกอย่าให้ใจหลงลืมชีวิตของคนเหล่านั้นพระพุทธเจ้าทรงตัสไว้ว่าอัิปังชีวิตต่างชีวิตนี่เป็นของน้อยแต่คนประมาทมัวเมาก็มักจะคิดว่าชีวิตเป็นของยืนยาวข่าวไกล ความจริงแล้วชีวิตของคนเรามันโยกแค่ลมหายใจเข้าและออกเท่านี้เองถ้าลมหายใจหมดเมื่อใดเวลาใดแล้วเป็นอันว่าตายแน่มรณะนะความตายนี่ก็ให้นำมาเตือนจิตเตือนใจคนเราที่เราเลิกละกิเลสความโกรธความโลภความหลงไม่ได้เพราะไม่มองเห็นภัยอันตรายคือความตาย ถ้ามองเห็นภัยอันตรายคือความตายมันใกล้หรือมันชีวิตมันน้อยที่สุดการเลิกละอะไรอะไรก็เลิกได้หมดละได้หมดดูคนตายเวลาเขาตายไม่ได้แบกหามแผ่นดินนี้ไปใครเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเท่าพญามหากริจัดก็แบกโลกนี้ไปไม่ได้ ตายเมื่อใดก็ทิ้งสารีละร่างกายของตัวเองลงสู่พื้นแผ่นดินจะเผาจะฝังเป็นเรื่องของมนุษย์แต่ว่ามนุษย์ไม่มีใครเผาฝังก็ตามกระดูกสามร้อยท่อนในตัวของคนเราทุกคนมันก็จมอยู่ในแผ่นดินนี่แหละตายเมื่อใดก็อยู่บนแผ่นดินเผาก็เท่าเกา่าไม่เผาก็เท่าเกา่า อันนี้เป็นเรื่องของธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมการภาวนานี่เรียกว่ารวบรวมเอามโนธาตุคือธาตุใหญ่ธาตุจิตธาตุใจนี้เป็นธาตุสำคัญเป็นธาตุวิเศษโูดใดละกิเลสในใจด้วยการปฏิบัติภาวนาได้แล้วจิตนี้ท่านว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ด้วยวิเศษด้วย ไม่มีอะไรที่ยิ่งกว่าจิตใจได้จิตใจนี้ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็วันเป็นแก้วมณีโชติคำว่าแก้วมณีโชตนั้นเป็นแก้วของโลกสำเร็จตามความมุ่งมา่ตาถนาของเท่าพญามหากษัตริย์หรือพระเจ้าจัก,กรพรรดิลาภ ต้งมีแก้วมณีโชตแต่ว่าแก้วมณีโชตภายนอกนั้นไปไม่ถึงนิพพานแก้วมณีโชตคือใจเราทุกคนภาวนาพุทโธพุทโธภาวนาตายตื่นตนอยู่ทุกเวลาอันนี้ไปถึงนิพพานอันเป็นสถานติ่พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน ไม่ต้องมาร่องให้น้ำตาไหลทุกโศกมีโยคพัดผากจากของรักของชอบใจในโลกนี้อีกที่นั่นแหละท่านให้ชื่อว่านิพพานังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขแต่ไม่ท่องไปคิดหาที่อื่นหากมีโยที่หนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ท่านจึงให้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในไม่ให้ใจฟุ้งซ่านออกไปภายนอกเอาปริมณฑลหนังหุ้มอยู่นี่แหละเป็นสถานที่พิจารณาร่างกายสังขารน,นี่มีความแก่ความชราไปทุกวันเวลาไม่มีเวลาใดที่ร่างกายของเราจะหนุ่มคืนมาอีกเป็นเด็กอีกไม่มีในชาตินี้ เว้นเสียแต่ตายจากชาตินี้แล้วกีเลตันหามานะทิฏฐิเรายังละไม่หมดก็จะไปได้ลูกใหม่นามใหม่เป็นเด็กอีกมาวิ่งไปมาในโลกนี้อีกทันใดและันว่าทุกทุกขังอริยสัจยางพระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเกิดเป็นคนก็เป็นทุกข์ในเรื่องของคน ไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นทุกเรื่องของเทวดาเป็นพยาอินพยาพรมก็ทุกเรื่องพยาอินพยาพรมนั่นแหละมีอะไรเป็นสมบัติของตัวของคนในโลกนี้มันก็นำมาซึ่งความทุกข์เพราะว่าสมบัติในโลกนั้นเป็นสมบัติวิบัติด,ด้วยไม่ใช่เป็นสมบัติอย่างเดียวเมื่อมันวิบัติ มันแปรปวนเพราะความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของธรรมชาติธรรมดาย่อมมีวิบัติเมื่ออุบัติขึ้นมาย่อมมีวิบัติการภาวานารักษาศีลห้าสิลแปเจริญสมถะภาวานาวิปัสนาภาวานาจนโล่แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติอันนี้แหละเรียกว่า ายแล้วก็เหมือนอย่างอยู่เพราะว่าคุณงามความดีของผู้ปฏิบัติภาวนานั้นเป็นของดีวิเศษจึงเปียบได้ว่าเหมือนแก้วมณีโชตถ้าใครอยากจะได้แก้วมณีโชตก็ให้ภาวนาเข้าอย่าปล่อยให้คิดใจคิดไปโน่นไปนี่อย่าไปโกรธให้ใครอย่าไปโลภโลภพะโทสะที่อื่น เ่งมองเข้าไปดวงจิตดวงใจผู้รู้แจง้งแสงสว่างมีอยู่ภายในแต่ถ้าเรามัวคิดไปภายนอกก็ไม่เห็นถ้ารวมใจเข้ามาให้ได้ทุกลมหายใจและเตือนใจของตัวว่าความตายนั้นเป็นได้ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกเวลามันจะแตกจะตายเข้ามานั้นมากมายหลายอย่างหลายประการ สิ่งที่เราคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงว่าจะตายแบบนั้นมันก็ตายไปได้เหมือนกันด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้พวกเราทั้งหลายประมาณแม้ชีวิตมันจะไปถึงร้อยปีก็ให้เห็นว่ามันก็เท่ากันกับวันนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้นั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างไปเพราะว่ามืดแจ้งมันมีอยู่เท่าเก่า โลกนี้ไม่ได้ไปที่ไหนหากมีอยู่อย่างนี้กิเลสราคะโทสะโมหะอันผู้ปฏิบัติธรรมไม่ย,ยอมละนั่นตัางหากมันพาให้กับกอกหลอกลวงวุ่นวายอยู่ในวัฏฏสงสารเที่ยวมาเกิดมาตายอยู่อย่างนี้ก็ยังมาลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีกทางแก้แห่งความลุ่มหลงอยู่ที่ไหนแก้อยู่ที่ใจ ใจภาวนาพุโทโธอยู่ภายในจิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวธรรมดาในโลกนี้ท่านว่ามีโลกกระทำแปดประการกระทบกระเทือนจิตใจมนุษย์อยู่มีทั้งดีใจมีทั้งเหตุการณ์ที่จะให้เสียใจได้แก่โลกกระทำคือความสรรเสริญเยินยอเทิดทูนว่าดีว่าดวเด่น อันนี้ก็พาให้จิตใจหลงแล้วก็มีความติเตียนนินทาว่าลายป่ายสีให้อันนี้ก็พาให้ใจคนเราเสียสมาธิภาวนาได้เพราะไม่ภาวนาให้มันข้ามพ้นไปได้โลกธรรมเหล่านี้มันกระทบกระเทือนอยู่ในโลกมันไม่ไปถึงไหน มันอยู่ในมนุษย์โลกเทวโลกนี่แหละถ้าเราภาวนาทําใจให้มั่นคงหนักแน่นเหมือนแผ่นดินเหตุการณ์แห่งความดีอกดีใจก็วางใจให้เฉยเฉยไว้ภาวนาพุทโธอยู่ในใจภาวนาตายอยู่ในใจให้ได้ทุกเวลาเจตก็จะสบาย เรียกว่าเป็นจิตที่วางเฉยได้ไม่ไปยึดหน้าถือตาไม่ไปยึดตัวถือตนยึดเราของเราไม่มีในโลกความหลงตัณหากความไม่รู้จึงได้มาหลงยึดเอาถือเอาเอาธาตุดินเป็นตัวเอาธาตุน้ำธาตุไฟเป็นตัวตนธาตุเหล่านี้มันไปได้แค่ไหนเพียงใดให้เข้าภาวนาดู นับตั้งแต่เราเกิดมาเรียกว่าคนแก่คนชราก็หลายสิบปีในหลายสิบปีที่ผ่านมามันทดสอบทดลองทุกอย่างทุกประการไม่ใช่มันมีแต่ในส่วนดีอย่างเดียวส่วนไม่ดีมันก็มีไม่ใช่มันจะมีสุขสบายอย่างเดียวก็ไม่ได้มันมีทุกขเข้ามา มันเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องเตือนใจเราจะต้องตั้งใจภาวนาดูให้ดีภาวนาทำใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดินทำไมพระองค์จึงเอาแผ่นดินมาเป็นเครื่องอ้างก็เพราะว่าแผ่นดินนั้นใครจะทำอะไรอะไรให้แผ่นดินแผ่นดินก็ไม่โต้ตอบไม่มีการหนักอกหนักใจประการใด ใครจะทำอะไรทำไปเถิดข้าเป็นแผ่นดินรูปเดียวใจของเราผู้ภาวนาก็ภาวนาอย่างเดียวนั่งก็ภาวนาพุโทโธในใจยืนก็ภาวนาพุโทโธในใจจะไปจะมาทางไหนก็ภาวนาพุโทโธในใจไปไม่ทอดทุลักเพียนแพ่งอยู่ในดวงจิตด,ดวงใจของตนให้ได้ทุกเวลา จ,จิตใจก็จะเย็นสบายได้ทุกเวลาเหมือนกันทีนี้ในโลกนี้เมื่อมีสุขก็ต้องมีทุกข์เป็นธรรมดาของโลกกรรมบางคราวบางสมัยกายยังเด็กยังหนุ่มมันก็มีความสมมติว่ามีความสุขแต่มันเป็นสุขที่เจือปนด้วยอามิตรให้เกิดสุขนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ บางขาวมันก็เกิดทุกข์มาให้จึงไม่ควรลุ่มหลงมัวเมาคลั่งเผลอในสมาธิภาวนาให้มองเห็นว่าอัปปางชีวิตอัปปางชีวิตต่างชีวิตนี่เป็นของน้อยนิดเดียวไม่นานอะไรเท่าไร่จงตั้งใจบูชาเอาบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เอากายวาจาจิตนี่แหละบูชาพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าท่านไม่ต้องการอามิรจะบูชาเท่าไรนักท่านวุ่งให้เราเราท่านท่านเข้าถึงปฏิบัติบูชาจึงจะได้เลิกละกิเลตตันหาในใจให้มันเบาบางหมดสิ้นไปจึงจะรู้แล้วรู้หรอกถ้าไม่อย่างนั้นเราไม่จบไม่สิน้น พอนเหล่านั้นมียศก็ย่อมมีการเสื่อมยศได้อย่าไปเข้าใจว่ามันยศมันจะเจริญทายเดียวไม่มีเสื่อมไม่ได้มันไม่ผิดหลักอ,อันินึงงคือความไม่เที่ยงไปได้มีลาบคือว่ามีลาบมีรวยมีความอยากได้อะไรก็ได้สมความมุ่งมากปราถนาะ ด้วยอานิสงผลเก่าผลละบุญเก่าผลละบุญใหม่ที่ทำอยู่มันรวมตัวเข้าได้เมื่อใดเวลาได้ลาบสักการะทั้งหลายมันก็เกิดมีขึ้นแต่ว่าไปลุ่มหลงไม่ได้เพราะว่าลาบนั้นมันเสื่อมได้ท่านว่าบุคคลใดามาหลงติดโยในลาบสักการะทั้งหลายนั้น ท่านเปรียว่าเหมือนปีฆ่าต้นกล้วยธรรมดาต้นกล้วยนั้นเมื่อมันออกปีออกลูกแล้วต้นกล้วยต้นนั้นก็ตายลาบสักระทางหลายฆ่าคนถอยเหมือนปีฆ่าต้นกล้วยเหมือนม้าอัศดรฆ่าแม่เหมือนขุยเหมือนลูกไม่ไผ่เมื่อเกิดขุยแล้วก็ไม่ไผ่กอนั้นต้นนั้นก็ตาย พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่ายาได้ประมาทโลก,กธรรมแปดประการเมื่อกระทบเข้ามาจิตของผู้ไม่หวั่นไหวภาวนาได้ทุกลมหายใจนั่นแหละจะมีความสงบสุขเยือกเย็นเมื่ออะไรอะไรมันเกิดขึ้นมากระทบตากระเทือนตัวกระเทือนใจก็ให้รีบนึกถึงหลักสามประกาศ ที่มันเกิดขึ้นมามันมีความไม่เที่ยงนั่นอาการหนึ่งอาการความไม่เที่ยงนี่ก็เต็มโลกและมีอยู่ทุกชิ้นทุกส่วนอาการแห่งความเป็นทุกข์เมื่อเกิดขึ้นมามันก็เป็นเรื่องทุกกายบ้างทุกใจบ้างแต่ทุกใจนั่นภาวานาจริงๆก็แก้ได้แต่ทุกกายนี่มันแก้ไม่ค่อยจะได้ถึงปันนั่นคนเราก็คอยแก้มันอยู่เสมอ แต่ว่าทลายมันไม่รุ่นแรงมันก็แก้ได้ถ้าถึงขราวมันรุ่นแรงมันจะเอาให้ตายแล้วมันเป็นอันว่าไม่มีทางแก้ทรัพย์สินเงินทองกองเท่าภูเขาก็แก้ไม่ได้มียศมีลาบขนาดไหนก็แก้ไม่ได้ตายเสียแล้วก็แก้ในตัวมันเองนี่แหละความตายให้นึกอยู่เสมอเตือนใจของตนให้ได้ทุกเวลา เราจะไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะอันพาให้มาเกิดแก่เจ็บตายนี้เราจะทำความเพียรภาวนาไม่ให้จิตใจท้อถอยให้ใจมีความมันขยันขันแข็งในข้อวัดปฏิบัติให้ใจมันลุกขึ้นอย่าให้ใจกิเลสทับถมคนเราที่ปล่อยให้กิเลสทับถมตัวเอง เหมือนกับขี่รถยนต์ไปขี่ล่อรถยนต์อย่างนั้นแหละต้องขี่บนรถยนต์รถยนต์จึงจะพาไปถึงที่จุดหมายปลายทางไปนั่งในล่อรถยนต์รถยนต์มันก็บดเอาร่างกายตายเท่านั้นเองเละอันนี้คือว่าให้แก้ไขใจอย่าไปมัวแก้แต่ร่างกายร่างกายนั้นตเมื่อแก่ชราแล้วมันแก้ไม่ตกหรือไม่แก่ก็เถอะ ถ้ามันถึงเวลามันจะแตกจะตายแก้ไม่ตกบินไปบนฟ้าว่าจะพ้นภัยอันตรายก็เลยไปตกลงมาตายเหมือนกันในโลกนี้ไม่มีที่ไหนปลอดภัยดีเท่ากับภาวนาพุทธโธอยู่ในใจภาวนาพุทธโธพุทธโธอยู่ในใจนี้ปลอดภัยอันตรายไม่มีอันตรายใดๆผู้ภาวนาจึงชื่อว่า ปลอดภัยได้ทุกถิ่นฐานไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปจะมาที่ไหนอายุสักร้อยปีมันก็สบายเพราะว่าใจมันเปาสบายใจไม่ทุกข์ไม่ร้อนพุทธทอในใจท่านจเจริญอยู่ธรรมโมสังโฆในใจท่านจเจริญอยู่ ให้นั้นให้เราทุกโรคทุกนามพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนายาได้มีความเท้อถอยเราทุกคนก็จะมีความสุขก,กายสบายใจภายในดวงจิตดวงใจไปได้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประตาลชนีสัพพิติโยวิวัชันตุสัพปะโลกโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุกิธีคาอยูกภวะอภิวาธนาสิเดชสนจังมุทธาปจายิโนจัตตารโรธรรม,มาวะทันติอายุวันโนสุขังภาลัง